ครับ เอฟ ซี ทุกท่านโอ้โหหัวฟูแต่เช้า Morning <laughs> เป็นไงตื่นแต่เช้า
พี่ดูเห็นไหม
ดูอะไร ให้ดูอะไร
ดูหมอกฟังเสียงน้ำตกด้วย
โอ้โห เออฟังเสียงนะ เสียงหมอกเสียงน้ำตก ฝนมันตกไงน้ำมันโอ้ย
ทำปากเอารอเล่นเฉย
พื้นบ้านทะลุบ่ล่ะ ฮะพื้นบ้านอ่ะทะลุไหม
เห็นไหม
ฮะ
เห็นหมอกไหม
เห็น
สวยไหม
สวย
เปิดอันนี้ออกแล้วแล้วอันนั้นเห็นไหม
อืม
มันแบบมันเย็นนะ
อืมเอาออกเลย
เย็นเดียวพอละ
อืม
เปิดแต่ฝั่งนี้แหละ
ใช่
ฝั่งนั้นมันแดด
ฝั่งน้ำแดด
โอ้พี่ดู
เป็นไง
สวยหมอกก็สวย
อืม โอ
อืม้
ยเจอเพื่อน
มันโทก็ร้องเพลงแต่เช้าเลย
ร้องเพลงเจอเพื่อน
อืมร้องเพลงร้องเพลง
เจอเพื่อนเจอเพื่อนไอ้นี่ก็ยุ่งแต่เช้าเลยเนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ยยุ่งแต่เช้า ว้าว
เนี่ยร้องเพลง
เบียร์
ร้องเพลงร้องเพลง
<laughs> ร้องเพลงเจอเพื่อนเจอเพื่อนเบียร์ถ้ากลางคืนเป็นงี้เป็นไง
อืม ถ้าเป็นเพลงนี่ก็ ไม่กล้าเข้าห้องน้ำแล้ว
<laughs> เรียกเพื่อนเรียกเพื่อนติดสัตว์ เรียกเพื่อนนั่ง
อืม อืม
เออ
อืม โอ้โห
โถ โถเอ้ยเป็นอย่างลูก
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลง เอ้ย
อื
เออ
มโอ้
เบียร์ร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเพลงจังเลย
ร้องเพลงให้ฟัง ผมร้องเพลงให้ฟังนะ น้ำมาสีนะ เออหลายเพลง
อืมร้องหลายเพลงไงเนี่ย
หาเพื่อนหาเพื่อน ว้าว เป็นไงเบียร์อยู่นี่มาสามวัน
ดูพี่ดูวิว
สวยไหม
อืมสวยสวย ได้เลยบรรยากาศวันนี้
เดี๋ยวลองดูหน้าตรงนี้บ้างสิ หัวนอนนี่สิ นี่เมื่อคืนนอนไม่เปิดหน้าต่างนะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันหนาวนะเบียร์นะ
ใช่
ไม่เปิดหน้าต่างมันก็เย็นนะ
เปิดแล้วมือ
นี่มีหมอกไหมทางนี้ เออ ได้โอ้ ทางนี้ยังไม่มีหมอก หมอกยังไม่มา
แต่ทางนี้สวย
ทางนี้ยังมีหมอก เราเปิดแค่สองช่องก็พอบ้านเราอะ แค่นี้ก็เย็นแล้ว อืม วันนี้เราจะไปทางไหนกันอีกเบียร์
ยังไม่รู้เลยพี่เนี่ย
อนาคตเรายังไม่รู้ โอ้ยชีวิตหนุ่มนักดนตรี กีตาร์ ตรงนี้ต้องเอาหินมาใส่นะมันเละนะ
อืม
บ่งามนะ
ตรงไหน
เนี่ยหน้าเจ้าเนี่ย
เนี่ยอ๋อ
อืม
มันก็ได้อยู่พี่ทำมันเป็นโซนหินไง
ส่วนหินเนี่ย
ได้เป็นโซนหิน
แล้วก็เอาหินมาใส่มัน บ่ได้ไปไหนหรอก บ่ได้ไปไหนหรอกนี่นี่ก็ กระวนกระวาย พอห่างหน่อยก็ไม่ได้
มามานี่เร็ว
มันเป็นอย่างไป
มา
ไปหาเบียร์ไป
มามา
มึงไปหาเบียร์ไป หาเร็วๆ
มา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 
หาเบียร์ไป ไปหาเบียร์ หางดูหาง
มาแล้ว
ดูหางดูหางหางไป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 ดิไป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 บ่มีทางหรอกเบียร์
อืม
ติดอะไรนะก็ไม่รู้
อืม อืมอืมอืม
อืมโอ้ยว่า แกล้งหนีสิอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอก
อืมอืม นี่นี่น้ำมันโดดแล้วพี่ดูดู
ดูหางดูหาง <laughs> เดี๋ยวมาเด้อเดี๋ยวมาเด้อโอ้ เอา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 
เฮ้ยเฮ้ยโดดโดดสิเอามาเอามาโดดโดดเลย
โอ้โอ้เอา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 
เอามาโดดเลย
อย่านะ ขาหักนะ
นะ
โอ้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 
โอ้ยไม่ไฟไม่ไฟก็
หาทางลง เออ <laughs> บ่ต้องมาอยู่กับเบียร์ไปเลยเดี๋ยวดูวิวก่อนเด้อ ไปแล้วแล้ว นี่ไอซีทุกท่านนะคะบรรยากาศเช้าๆนะครับตื่นมาก็เจอ นะบรรยากาศรอบๆแบบนี้นะคะ นี่นี่หน้าบ้านนะคะ นะคะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ จาก จาก จากดงหญ้าเนาะนะคะซีจากดงหญ้า ภูมิใจนะภูมิใจเดี๋ยวพี่น่าจะพาไปดูนะครับ ว่าอะไรมีอะไรบ้างนะเช้านี้เนาะ นี่หน้าบ้านพี่เพชรก็แต่งดอกไม้ไว้นี่นะครับ สองฝั่ง นะหน้าบ้านเราก็มีเตา นะมีเตา นี่พี่น็อตพี่นัทชอบต้นนี้มาก เขาเรียกว่าอ่า อะไรอ่ะ ต้นจันแดงนะคะอีกทีนะ โดนน้ำมันก็จะเปียกอันนี้เป็นใบอ่อนที่ออกมาใหม่นะ นี่ ถ้าโตเขาจะใบใหญ่สวยงามนะสินะ นี่ ว้าว ยายแมงมุมมาทำรังด้วยนะคะ การประดับประดาสวนของเขาเนาะ ตอนนี้พี่นัทก็จะต่อโครงเหล็กข้างหลังบ้าน นะคะอันนี้คือแผ่นพื้น ที่ซื้อมาเมื่อวานนี้นะ เรียกแผ่นซีเมนต์นะคะหนามาก นะคะแผ่นซีเมนต์ นะคะนี่ก็ โครงเหล็ก โครงเหล็ก โครงหลังคาเหล็กนะคะที่ซื้อมา แต่พอเราจะทำเราจะแต่งนะคะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ กลางคืนก็จะมีไฟ พี่นัทว่าจะเอาหินมาลงตรงนี้ มาเราหินเยอะนะคะ หินมาลงตรงนี้สักหน่อยนึงเพื่อความสวยงามไหม นะ เอาหินมาลงตรงนี้นะครับนะ เพราะมันเลอะเทอะอยู่เนาะ ไม่สะอาดตานะคะ เดี๋ยว เราจะลองเอาหินมาลงดู จะไหวไหมนะคะกับหินกองนี้แต่ก็ต้องรอดูก่อนนะว่า เขาจะใช้อะไรอีกไหมเนาะเพราะบ้านมันยังไม่เสร็จ ปูนไม่มี เหลือแต่ทรายกับหิน เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเราจะใช้อะไรอีกไหม นะครับนะ ก็ถ้ามันยังทุกอย่างมันยัง ไม่ลงตัวเนาะ เอฟ ซี เนาะมันก็ยังจะละเกะละกะ นะครับเยอะแยะนะคะของ นี่พาไปดูโต๊ะหินอ่อนที่พี่แพทให้นะคะที่คุณแพทให้เนาะ ตอนนี้มันก็ยังไม่สวยนะคะ เอฟ ซี เนาะ ต้องหาอะไรมาใส่ เพราะมันเป็นดิน เนาะ หาทรายหากรวดมาลง หาหญ้าเทียมมาปูก็เสียดายหญ้าเทียม นะคะ แต่ต้องหาวิธีนะคะที่มันเป็นโขดหิน ให้มันออกมาธรรมชาติเนาะ นี่นะคะ เช้านี้ก็เนี่ย ตรงนี้เพชรก็แต่ง ปรับ นะ เห็นไหมโต๊ะหินอ่อนของคุณแพทนะอยู่มุมนี้พอดีเลยนะคะ เอฟ ซี แขกไปใครมาก็นั่งมุมนี้เนาะ นะคะ ตอนนี้ปูนเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็คือเทปูนไว้นะคะเป็นทางเดิน ทางเดิน ทางเดินเข้าบ้านนะคะ เอฟ ซี นี่มันก็เหมือนลงตัวเลยนะ ทางเดินไปครัวเนาะนะคะ เดินไปครัว เดินไปครัวนะคะ นี่นะคะ ก็ปูนแห้งแล้วมั้งเนี่ยนะคะ เอฟ ซี เขาเอา พื้นวางไว้เนาะ เดี๋ยวถ้าแดดออกเราจะเอาออกนะคะเนาะ อ๋อ ปูนยังเหลือ นี่นะคะปูนยังเหลืออีกเยอะนะคะ เอฟ ซี ปูนยังเหลือเยอะนะคะ เราก็ นี่ค่ะ ค่อยๆปรับไปนะคะ เอฟ ซี เนาะ ทำอะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเจาะร่องน้ำไว้ นะคะ น้ำฝนมันหล่นลงมานะคะมันก็ไหลลงนู่นนะคะเนาะ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นร่องน้ำลงห้วยเวลาฝนตกนะคะ มันอาจจะรกๆนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เก็บอะไรเลย นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะนางฟ้านะคะ ที่มอบโอกาสดีๆให้เราขอบคุณฟ้า นะคะที่ให้โอกาสเราเดินหน้าต่อไป นะคะ เอฟ ซี เรามีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่รอเราอยู่ข้างหน้า เราไม่มีเวลาคิดนะคะมีเวลาคิดอย่างเดียว นะคะว่าเราจะทำให้มันดีที่สุด นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เราคิดว่าเราจะทำบ้านนะหลังนี้นะคะหลังน้อยหลังนี้นะคะ ให้เป็น ที่ศูนย์รวมนะคะ ของ เอฟ ซี ทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนที่ตบติดตามคลิปพี่นัทนะคะสวัสดีครับสวัสดีจ้ะสวัสดีเช้านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะสวัสดีค่ะ